สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป รวม สามสิบแปด ครั้ง สี่สิบหก ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน รวม สอง ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จรวม สิบ ราย สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์ เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม เก้าสิบสี่ แห่ง ดำเนินการตรวจประเมินณสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมแล้วจำนวน ยี่สิบ แห่ง และดำเนินการตรวจประเมินในครั้งนี้จำนวน สอง แห่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยในการทำงาน ในการจัดอบรมโครงการเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษตะกั่วในสถานประกอบกิจการ จัดโดยกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลราชบุรี ณ ห้องประชุมปฐมจักรีโรงพยาบาลราชบุรี โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ห้าสิบสี่ คน ต่อมาเวลา สิบสี่ นาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีครั้งที่ เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยติดตามผลการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติงาน การติดตามตัวชี้วัด ติดตามผลการดำเนินงาน การประเมินโครงการมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปรึกษาหารือถึงปัญหาอุปสรรคเพื่อร่วมพิจารณา และหาแนวทางการแก้ไขการให้บริการแก่ประชาชนนายจ้างลูกจ้างผู้มาติดต่อราชการอย่างเป็นธรรมด้วยความสุภาพซื่อสัตย์โปร่งใส ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นางสาวสิริทิชาพินิจนาม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววิมลสิริสุทธิปิยโรจน์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ ตามกิจกรรมดำเนินการค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีจำนวนหนึ่งแห่ง โดยมีลูกจ้างผ่านการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน สามสิบเจ็ด ราย ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด และในเวลา เก้า นาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่ง จัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี โดยมีนางสาววลิษฐาสงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมวิสมาราชบุรี
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หกสายด่วนแรงงานของประชาชน
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน